เฮ้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด สิบ วันใน ป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยซอมบี้กัน โอเค ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย วิกดปิด เกมมันเข้าเกมยากมากเลย ผมเลยตั้งชื่อแมปไว้นะนะ เราจะมาเอาชีวิตรอดกัน จากพวกซอมบี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย เกมนี้มันต้องสร้างอะไรให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับ ไม่งั้นมันจะมีซอมบี้เนาะ แล้วก็จะมาเล่นกันเลยครับ โอ้ อันนี้เป็นเกม Minecraft นะครับ เอ้ยมาถึงก็ค่ำเลยเหรอ เราต้องเก็บอันนี้ก่อนครับท่านผู้ชม เก็บพวกนี้ก่อน ที่เขาให้มาเนาะ อ๋อมันเก็บยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันไม่เก็บอ่ะ ไม่เก็บอะครับทุกคน รู้สึกว่าผมจะเห็นอะไรบางอย่างนะ เฮ้ย ไม่ถึงก็เอาเลยเหรอ ผมไม่รู้ว่าตัวนั้นมันชื่ออะไรนะ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี่แหละ นี่มีเรามีเนื้อ ไม่รู้มันกดกินตรงไหนอะ ถืออาวุธ เอา ไอ้มันไปแล้ววะทุกคน นี่เมื่อกี้ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ ไม่ต้องเอาชีวิตรอดหรอกเราจะมาสู้กัน ท่านผู้ชมกดหรือยังครับ ก็อย่าลืมไปกดด้วยนะ เฮ้ยน่ากลัวหลอนมาทุกคน โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โหเรียบร้อยครับ ก็เอาเลย มาก็เอาเลยครับ มาถึงก็เอาเลยว่ะทุกคน มาถึงก็เอาเลยทุกคน โอ้ แล้วผมจะก็จะใช้หมัดวิเศษครับของผม ทำการทำเลย คือตัวละครผมวิ่งช้ามากเลยไม่รู้มันเกิดจากอะไร ไม่มีมอดเลยอะทุกคน ที่จริงมันก็ลงได้นะ แต่ผมจะไม่ลงกลัวมันมีอะไรผิด อ้าว เรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ยยังมีอีกทุกคน พื้นที่ พื้นที่ปาฏิหาริย์ที่สุดไม่มีวัวทุกคน มีวัวด้วย ตัวละครเราวิ่งช้ามากเลยอะ ก็รอเช้าอย่างเดียวครับทุกคน ข้าวเย็นยังไม่ได้ทานเลย เพราะน้ำมันตกน้ำไปแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นอะไรบางอย่างนะ น้ำมาแล้ว Blood Moon Blood Moon Blood Moon มันชื่อ Blood Moon นะทุกคน โอ้โห มันชื่อ Blood Moon นะคะ Blood Moon คือซอมบี้ในเกม Minecraft แต่มันไม่เห็นขึ้นเลย ว่ามันไม่ได้มาเยอะนะ ถ้ามันมาเยอะมันจะขึ้นว่า Blood Moon นี่ผมไม่ได้ลงอะไรนะ ไม่ได้ลงอะไร ดาบ เมื่อกี้ก็เก็บแล้ว อุ้ย อุ้ยพลังหมัดผมใช้ได้ครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ อุ้ยโหอีกแล้ว อุ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วทุกคนมาถึงก็เอาเลยอะ โอ้ โอเคสำหรับนั้นขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายครับ